นะเม ตา
อือรือราชา หรือว่าปู่อือลือนั่นเองครับ ซึ่งปู่อือลือเนี่ยนะครับเป็นเทพที่อาศัยอยู่บนสวงสวรรค์ครับ แต่ท่านถูกสาปให้กลายเป็นพญานาคลงมาปกครองเมืองบาดาลครับ ซึ่งก็เชื่อกันว่าคือบึงโขงหลงที่จังหวัดบึงกาฬณปัจจุบันนี้แหละครับ ซึ่งณที่แห่งนี้เองครับเป็นที่ที่พญานาคและมนุษย์เนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ แต่ก็อยู่กันไปได้ไม่นานครับ ก็เกิดเรื่องราวอันไม่เหมาะสมเกิดขึ้นครับ นั่นก็คือบริวารของปู่อือลือที่เป็นพญานาคเนี่ยเกิดไปมีสัมพันธ์สวาทกับมนุษย์ครับ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ผิดจารีตอย่างรุนแรงนะครับ ดังนั้นปู่อือลือเนี่ยจึงได้ทำการลงโทษบริวารของตนเอง โดยการสาปให้กลายเป็นหินเพื่อลงโทษครับ ซึ่งก็เชื่อกันว่าบริวารของปู่อือลือที่ถูกสาปนั้น ยังคงนอนขดกายอยู่ตรงบริเวณภูลังกาแห่งนี้เองแหละครับ แต่ว่าจะมีสภาพกลายเป็นหิน
สังสัพพเมโตสังขมะกเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโตสังขมะกเมพันเต
เหมือนกับที่เราเห็นบริเวณถ้ำนาคาปัจจุบันนี้เองครับผม
วันทามิสังฆังสัพพเมโตสังขมะกเม
จากตำนานชาวบ้านเรื่องปู่อือลือที่เกี่ยวข้องกับภูลังกาและบึงโขงหลงนั้น เชื่อกันว่าเกิดจากการล่มเมืองของพญานาค ซึ่งเกิดจากความรักที่ไม่สมหวังระหว่างพญานาคกับมนุษย์ ที่ทำให้เมืองที่เจริญรุ่งเรืองล่มสลาย บริเวณแห่งนี้เดิมทีเป็นที่ตั้งของเมืองรัตภานคร มีพระอือลือราชาผู้ของนคร มีมเหสีชื่อนางแก้วกัลยา มีพระธิดาชื่อพระนางเขียวคำ ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตา มีพระโอรสชื่อเจ้าชายฟ้าลุ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้ และมีรูปงาม ด้วยขนาดประสูติมีท้องฟ้าสว่างไสว ต่อมาได้อภิเษกสมรส กับนางนาคลินทรานี ซึ่งเป็นธิดาของพญานาคแห่งเมืองบาดาลที่แปลงกายเป็นมนุษย์ ทั้งสองอยู่กินกันมาเป็นเวลา3 ปี ก็ไม่สามารถที่จะมีผู้สืบสายสกุลได้ เพราะทาสมนุษย์กับนาคจึงทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจกับทั้งสอง ต่อมาเจ้าหญิง นาคลินทรานีล้มป่วยลงทำให้ร่างกายของนางที่เป็นมนุษย์กลายเป็นนาคตามเดิม โดยข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วกรุงรัตภานคร และถึงแม้นางจะไล่มนกลับเป็นมนุษย์ ประชาชนและพระเจ้าอือลือก็ไม่พอใจจึงได้ขับไล่นางนาครินทรานีกลับสู่เมืองบาดาลดังเดิม โดยได้แจ้งให้พญานาคมารับตัวกลับ ก่อนกลับพญานาค ได้ขอเครื่องกุมกันของตระกูลคืน แต่พระเจ้าอือลือราชาไม่สามารถคืนให้ได้เนื่องจากนำไปแปลสภาพเป็นอย่างอื่น ทำให้พญานาคกลิ้วมากและประกาศว่าจะทำลายเมืองรัตภานครและจะเหลือเอาไว้เพียง3แห่งเท่านั้นหลังจากพญานาคกลับไปตอนกลางคืนพญานาคได้ยกไพร่พลมาถล่มเมืองรัตภานครและประชาชนก็ไม่มีใครรอดพ้นจากฤทธิ์นาคได้ พอนางนาคลินทรานีทราบข่าวก็ขึ้นมาตามหาเจ้าชายฟ้าลุ่งจนถึงแม่น้ำสงครามก็ไม่พบจึงกลับเมืองบาดาล เมืองรัตภานครได้ถล่มเป็นบึงหลงของต่อมานานเข้าพูดก็กลายเป็นโขงหลง และวัดที่เหลือ3วัดคือวัดดอนแก้ววัดแก้วฟ้าวัดดอนโพวัดโพธิสัตว์หรือวัดดอนสวรรค์หรือวัดแดนสวรรค์ทางที่นาคลินทรานีตามหาเจ้าชายฟ้าลุ่งคือห้วยน้ำเมาหรือเรียกกันว่าเมาลัก ส่วนพระอือลือราชาไม่ได้สิ้นพระชนไปกับเหตุการณ์นี้ด้วยแต่ถูกพญานาคราชจับตัวไว้พร้อมกับสาปให้พระอือลือราชากลายร่างเป็นนาคเฝ้าอยู่ในภูลังคา หรือบึงโขงหลงชั่วนิรันดร์จนกว่าจะมีเมืองใหม่เกิดขึ้นหรือดินแดนใหม่แห่งนี้จะล้างคำสาปของพญานาคราชได้
ไม่รวย สาธุพันเต เสสัง บังคลา ยาจามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอลาเครื่องบวงสรวง อันเป็นโอสถทิพย์นี้ รับไปบริโภค ขอให้ลูกหลานมีโชค เงินทองให้ไหลมานะชานีติ เรตวานเมตังสเมตา ภะ พันตาเวเข ทาเจตาปเรตังภานัน โต